ผมอาจจะพูดไปแล้วผมอาจจะมีช่วงบางช่วงที่ผมต้องร้องไห้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมผมกั้นมันไม่อยู่จริงๆนะครับ เป็นการร้องไห้แบบสองวิ ร้องสองวิ <laughs> ผมผมอยากอยากให้ลูกรู้ อะไรนะอากงครับอากงชอบดูดกัญชาไอชิบหาย ครูแม่งโคตรงงเลย แม่งร้องเก่งไอ้สัตว์ร้องเพื่อ อันนี้งงจริงนะร้องเพื่อหมอ สวัสดีจ้านะนะครูอาจจะต้องพูดไปร้องไห้ไปวันนี้ในโหนกระแสเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของครูเต้ยนะครับกับน้องขนม นะ ก็มันก็เป็นเรื่องในโซเชียลกันมาอยู่พักหนึ่งแล้วนะผมก็เข้าไปดูนะ แล้วก็เข้าไป ไม่ได้คอมเมนต์หรอกก็เข้าไปดูเฉยๆว่าเออเขามีปัญหาเรื่องอะไรกันนะครับ นะจะไปบอกว่าเป็นปัญหาของคนรอบข้างมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นปัญหาคนรอบข้างอันนี้ส่วนหนึ่งนะแต่ อ่า จริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันเป็นความเก็บกด ของของคนที่เป็นคนเลี้ยงมากกว่า ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งอ่ะ ครูเต้ยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวหรอกพี่สุจารีสวัสดีครับนะ เพราะเขาบอกเองว่าเขาก็จะกลับบ้านแค่ประมาณ สามสี่ วันใช่ไหมฮะ อาจจะเป็นเป็นเป็นไปได้นะครับ อากงอาม่าเขาก็เลี้ยงหลานนะเนอะรักลูกเพราะลูกเขาเป็นลูกคนเดียวนี่น้องขนมอ่ะใช่ไหม รู้สึกว่าขนมนี่จะเป็นลูกคนเดียวใช่ไหม ประเด็นเล็กนะ เอฟ ซี หลายคู่นะก็ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติพี่จ้าเอ๋ ใครแม่งมาด่าผมแม่งก็โดนถล่มเหมือนกันอ่ะมันเป็นเรื่องปกติพี่แต่ละคนมันมี เอฟ ซี กันอยู่แล้วเข้าใจอยู่เรื่องนี้นะ นะคนเดียวใช่ไหม เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา ก็คงต้องดูแลแล้วคงต้อง ให้ความรักกับลูกเขา และยิ่งมีหลานเขาก็รู้สึกว่า ลูกเขามีหลานตอนที่ยังเรียนไม่จบอ่ะ เข้าใจไหมเขาก็ต้อง support ลูกเขามันก็เป็นเรื่องปกตินะพี่แทมมี่สวัสดีครับเวลามันมีอะไรที่มันเหนื่อยๆคนแก่เนาะแล้วพอมันไม่เข้าใจกันก็ อาจจะมีปัญหาบ้างพี่สอนสวัสดีครับ แล้วผมก็เชื่อว่า ครูเต้ยเนี่ย ที่ผมรู้มานะ อันนี้ไม่ได้ confirm นะที่รู้มาก็เป็นคนที่ ค่อนข้างอารมณ์ขึ้นเร็วเหมือนกัน อาจจะเกิดจากการที่มันเหนื่อยจากการทำงานหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะ อาจอาจจะเป็นไปได้คนทำงานเยอะๆแม่งก็เหนื่อยไง พอเหนื่อยแล้วมันก็แบบอารมณ์แบบก็กูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างนะผมว่านะ เราก็ต้องเข้าใจในบริบทของมุมแต่ละมุมนะต้องเข้าใจก่อนแต่ในบริบทที่มันเกิดขึ้นวันนี้ ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าตัวของน้องขนมเนี่ยเขาก็อยากจะให้ ครูเต้ยเนี่ย ทำหน้าที่ของพ่อเนี่ยให้มันมันมากกว่านี้นะ แล้วผมก็เชื่อว่าพอมันมีอ่า เนี่ย พอพูดเรื่องนี้ จะร้องไห้ จะร้องไห้อะไรนะอ๋อมันก็จะเป็นบริบทที่เกี่ยวแบบ ความรู้สึกนะว่า รักคนนั้นมากรักคนนี้น้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะมีอารมณ์แบบ ยังไม่อยากหรือยังไม่พร้อมแต่มันก็ต้องนิดนึงนะว่า ไม่พร้อมก็ต้องป้องกันแล้วก็ไม่จิ้มเขานะ เข้าใจว่าความเป็นผัวเป็นเมียถ้าไม่พร้อม มันมีวิธีอ่ะ เข้าใจป่ะมันมีวิธีอ่ะเช่นคุณอาจจะป้องกันหรืออาจจะบอกกับตัวขนมเองว่าขนม ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมนะขนมทานยา ไว้ไหมมันคุยกันได้ผัวเมียเนอะ เนอะ พอมันมีแล้วแล้วเป็นผัวเมียมึง มึง ก็จิ้มเขานะ <laughs> มึงก็ต้องเข้าใจอ่ะถ้าไม่อยากมีก็ต้องป้องกันเหรอวะใส่ถุงยางอนามัยพี่น้องสวัสดีครับใส่ถุงยางอนามัยหรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะ เข้าใจป่ะ ใช่ไหมมึงซัดเขาแล้วมึงไม่ป้องกันแล้วพอมันมีลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมึงเป็นผัวเมียกันน่ะแล้วพอมีเสร็จแล้วมึงจะไม่รักลูกคนนี้มึงจะ รู้สึกว่ามึงรักลูกคนนั้นไปแล้วให้ความรักไปแล้วยังไงวะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมแม่งงงงงมากนะว่าเอ้ย ระบบความคิดคือยังไงวะแล้วครูเต้ยอ่ะคุณทำงานอ่ะเดือนหนึ่งกลับมาสามสี่วันอีกยี่สิบกว่าวันอ่ะคุณได้วันเท่าไหร่วะรายได้อ่ะ เมย์สวัสดีจ้ะรายได้คุณวันเท่าไหร่วะกับการที่ขนมมันขอ แล้วผมไม่ใช่ว่าขนมเนี่ยมันขอมาให้ลูกนะ ครอบครัวเราไม่เข้าใจเขาหรอกไอ้เบื้องหลัง ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนพี่จ๊ะเอ๋พี่พี่พี่จ๊ะเอ๋ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่จ๊ะเอ๋ ผมเล่าในบริบทของโหนกระแส เข้าใจป่ะ ผมเล่าในบริบทของโหนกระแสในวันนี้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตในสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะส่วนเรื่องเขาครอบครัวเขาจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นไอ้นั่นผมผมผมไม่ไปก้าวล่วง ผมพยายามพูดให้มันรัดกุมด้วยเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเด็กด้วยพี่เข้าใจป่ะแต่ผมแค่กำลัง ขยาย ในเรื่องของโหนกระแสเฉยพี่จ๊ะเอ๋เดี๋ยวพี่จ๊ะเอ๋อาจจะไม่เข้าใจมิ้นท์สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวพี่จ๊ะเอ๋จะอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยอีเดียมึงไม่รู้เรื่องไปเสือกมันหลังบ้านเขาครอบครัวเขาเป็นแบบนั้นคือผมเล่าในบริบทที่มันมันถูกพูดคุยในโหนกระแสนะส่วนมันจะไปเอากันซอยกันเฮียกันนะกูไม่รู้หรอกแต่กูกำลังจะบอกว่าถ้ายังไม่อยากจะมีคนที่สองมันมีวิธีในการป้องกัน มันเป็นมันเป็นบท มันเป็นบทสรุปหรือบทเรียนให้กับคนบางคนหรือครอบครัวบางครอบครัวที่ยังไม่อยากจะมีตอนนี้ไง เข้าใจป่ะ เขาเข้าใจผมพูดป่ะ คุณยังไม่พร้อมคุณก็คุยกันดิเฮ้ยเธอเธอกินยาคุมนะ หรือตัวเราเองเป็นสามีเรารู้เรายังไม่พร้อมอ่ะก็มีวิธีป้องกันในการใส่ถุงยางอนามัยก็ว่ากันไปเท่านั้นเอง เออพี่จ่าเอ๋ต้องเข้าใจบริบทนี้ก่อนนะเพราะตอนเนี้ยสองร้อยกว่าคนเนี่ยผมกำลังหมายมันปั้นมือตัวพี่จ่าเอ๋เลยนะ ถ้าพี่จ่าเอ๋พิมพ์แบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมาทางเดียวกันหรือเปล่าได้ดูโหนกระแสเดี๋ยวพี่ไปดูช่องอื่นแล้วพี่ก็มาหรือไม่ได้ดูโหนกระแสแล้วพี่ก็มาอย่างนี้ไม่ใช่นะเว้ยเพราะในโหนกระแสมันเป็นแบบนี้จริงๆที่เดียพูดเนี่ยยังไม่ได้ออกนอกเรื่องนอกราวนะแต่แค่เป็นบทสรุปเฉย พิมพ์ไม่ พิมพ์ไม่ถูกใช่ไหมระมัดระวังนะพี่พี่ระมัดระวังในการพิมพ์ไม่ถูกกับบริบทแบบนี้กับผมนะโคตรน่ากลัวเลยพี่ผมจะไวไวกว่าแสงมากเลยนะ เพราะผมจะคิดว่าพี่อ่ะอาจจะไม่ได้ดูโหนกระแสแล้วมาเข้าใจเดียผิดไงเข้าใจป่ะ เชื่อผมพี่เห็นมือนี้ไหม ปางห้ามญาติ พ่อผมสอนมาอย่าโกรธอย่าโมโห โชคดีพี่นะอ้าวต่ออาชิบหายถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อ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 ป้องกันนะแล้วก็สิ่งที่อากงเนี่ยเขาขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติย่าลูกแก้วสวัสดีครับ มันเป็นเรื่องปกติเพราะเขาเลี้ยงเขาเหนื่อยแล้วเขาขอบคุณจามินจ๋า แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเขาต้องทำเพื่อลูกเขาอะ แล้วผมก็เชื่อว่าตัวอากงอาม่าเนี่ย ก็น่าจะเห็น เห็นอาอาการหรือเห็นวิธีการพูดของเต้ยเนี่ย กับลูกสาวเขาด้วยหรือเปล่า เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ คือ คนคนหนึ่งอากงอาม่าเนี่ย ผมเชื่อว่าที่เขา ต้องระเหตุระเหินจากโชคชัยสี่เพื่อไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าไม่รักลูกรักหลานน่ะไม่ไปนะเว้ย ไม่มีทางเลยนะเว้ย อันนี้เรื่องจริงนะผมเจอมาแล้ว เรื่องจริงนะเขา เขาเลี้ยงของเขามา พี่ฟังดีๆนะอันนี้แม่เป็นบริบทที่ดีมาก ผมเคยฟังเรื่องนี้แล้วผมเข้าใจเลยว่า วันหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่ง นะ มาเอาความรัก ของคนแก่สองคนไป คนแก่สองคนเนี่ย เลี้ยงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เลี้ยงตั้งแต่วันแรก ที่ลืมตา เด็กคนนี้ถูกเลี้ยงดูเด็กคนนี้ถูกให้เล่าเรียนในที่ที่ดีๆยอมเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยทุกอย่างเพื่อจะให้เด็กคนนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดี วันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ขอดูแลผู้หญิงคนนี้ ขอดูแล ขอให้ความรัก ขอให้ความ แบบเชื่อมั่นว่าจะดูแลอย่างดี เขาเอาหัวใจของเขาเนี่ยมอบให้กับผู้ชายคนนี้ แต่พอวันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่ ผู้หญิงแก่ๆกับผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ มันรู้สึกว่ามันต้องเป็นแต่มันไม่เป็นอ่ะ เขามีสิทธิ์โกรธนะเดี๋ยวบอกก่อนนะเว้ย เขามีสิทธิ์โกรธนะ ลูกของเขาคนเดียวนะเว้ย คุณอย่าลืมนะเว้ย เขาต้องไว้ใจคุณเขาต้องรักคุณขนาดไหนเขาถึงเอาแก้วตาดวงใจของเขาอะยกให้คุณน่ะ เข้าใจดีนะอันนี้นะ ผมไปทีละ step step จะได้เข้าใจว่าในโหนกระแสวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไม อากงถึงดูเกรี้ยวกราด ทำไมอากงถึง พูดแบบ เขาอึดอัดมานานน่ะเข้าใจป่ะ แต่ในระยะทางที่แม่งขรุขระตอนจบมันก็สวยงามเสมอไงสวัสดีครับแม่นุชเข้าใจเดี๋ยวพูดใช่ไหมฮะ ตอนจบมันก็ clear cut กันหมดไงพี่หนุ่มเขาเคลียร์ให้หมดไงแต่ผมก็เลยจะบอกว่านะวันเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เต้ยจะเป็นห่วงลูก ถ้าภรรยายังดูดพอร์ตอยู่ เขาก็ห่วงเป็นปกติเข้าใจไหม แต่ภรรยาเขาก็สามารถเขาต้องเรียกว่าอดีตภรรยาเขาก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเขาก็ไม่ได้ดูดตลอดหรือตอนนี้เขาเลิกดูดแล้วด้วย ก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนการเอาเรื่องเน่าๆในบ้านออกมาเปิดเผยกับสาธารณะ ฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เราสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะมันออกต่อสื่อสาธารณะแต่ผมจะไม่ไปก้าวล่วงลึกๆในความรู้สึกของเด็กเพราะที่ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยมันก็จะเป็น digital footprint อยู่แล้วด้วยเหมือนกันผมระมัดระวังมากนะผมจะบอกให้นะแต่ผมแค่กำลังจะบอกว่า สิ่งที่ขนมพูดในวันนี้ ผมว่าขนมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ มันน่าจะเป็นผู้ชายนะมันแมนมากนะ แมนชัดเจน แล้วก็ มันก็ มันก็ไม่ได้ร้องไห้บ่อย คือผมพูดแล้วผมจะร้องไห้ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่า เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเวลาไลฟ์สดมันจะเป็นแบบเนี้ยคือพูดแล้วแม่งก็จะแบบมีช่วงหนึ่งผมก็จะร้องไห้ไงเพราะว่าแบบ ผมติดมาจากรายการไง เข้าใจไหม ดูรายการเยอะไปหน่อยกูเลยจะร้องไห้เหมือนกัน ขนมแมนมากใช่ไหมเนี่ย คือสองวันเนี้ย เป็นสองวันที่ผมมีความสุขมากเลยผมได้เห็นสภาวะของความเป็นแม่ เมื่อวานนี้น้องส้มก็มีสภาวะความเป็นแม่ วันนี้ขนม ก็มีสภาวะความเป็นแม่ ขนมมีสิทธิ์ที่จะคิดกับการที่ เขาจะต้องปกป้องสิทธิของลูกเขาทั้งสองคนเข้าใจป่ะ เขาถึงบอกว่า สิ่งใดที่เคยรับปากกับเขาไว้ในตอนที่อยู่กับเขา ทรัพย์สินที่ครูเต้ยหาได้จะต้อง แบ่งให้ลูกแล้วเก็บเอาไว้ให้ลูก เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ เข้าใจป่ะ แล้วผมก็งงมากว่าขนมเนี่ยมันก็ออกค่าใช้จ่ายมาตอนนี้ห้าเดือนแล้วอะ โอ้โหนี่มัน พี่คิดว่าพ่อแม่ของขนมอะเขาจะแฮปปี้ได้ยังไงอะ ในเมื่อ ห้าเดือนอะครูเต้ยไม่ได้มา ออกค่าใช้จ่าย เรื่องเกี่ยวกับลูกสองคนเนี้ย เข้าใจดีใช่ไหมครับเขาไม่ต้องโกรธเป็นธรรมดาเราลอง เอาตัวเรามาเป็นพ่อเป็นแม่ขนมดิ อันนี้ ผมก็เลยจะบอกว่า ถ้าเดือนเดียวหรือสองเดือนมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเขาอาจจะทำงานเยอะ ถูกไหมครับแต่ทำงานเยอะยังไงก็แล้วแต่ มึงจะทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันคงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ในจังหวะที่เต้ยอ่ะ เขาโทรไปแล้วทางนี้เขาไม่รับก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเขาก็รู้สึกโกรธว่าทำไม เต้ยถึงไม่มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กสองคนนี้เพราะห้าเดือนนี้แม่งเกือบครึ่งปีแปลว่าเต้ยอ่ะไม่ได้รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของลูกสองคนนี้ตั้งแต่ปีใหม่นะ เข้าใจไหม แล้วพอพูดถึงเรื่องเงินนะ ผมจะมีความรู้สึกเลยว่าเต้ยคิดเยอะ เต้ยคิดเยอะมาก เป็นผมผมจะทำวิธีที่พี่ดุ่มบอก บอกไปเลยว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่เจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่น แล้วผมเชื่อว่าเจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่นสำหรับเงินก้อนนี้เต้ยหาได้ภายในเวลาห้าวันหรือเจ็ดวัน แต่ทำไมต้องมาคิดเยอะแยะขนาดนั้นถึงขนาดว่าต้องเอาบิลมานู่นนี่นั่นเฮ้ยลูกมึงไม่ได้สินค้า เต้ยจำพี่เดียไว้นะ ครูเต้ยจำพี่เดียไว้ว่าเด็กสองคนนี้ไม่ใช่สินค้านะ ไม่ต้องมีบิลทุกใบก็ได้ แต่บิลที่เต้ยต้องมีนะต่อจากนี้ถ้าเกิดเต้ยดูบ้านแดงแล้วเจอพี่เดียพูดนะ ใช้บิลใบเสร็จหัวใจ เอาหัวใจเต้ยจ่ายลูก จะดีมากเลย เชื่อพี่เดีย ถ้าเต้ยเอาหัวใจจ่ายเมื่อไหร่นะ จะไม่มีคำว่าเอาบิลมาเบิกจ่ายตามจริงนู่นนี่นั่น จริงๆวันหนึ่งถ้าเกิดงานมันน้อยลงวันหนึ่งมันไม่มีงาน มันคุยกันได้ ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ผมจะบอกให้นะ ต่อให้มีข้าวจานหนึ่งนะมันจะแบ่งสองซีก ให้คนโตกินคนเล็กกินแล้วมันจะยืนมอง นี่แม่งคือบริบทของความเป็นแม่จำไม่ได้เลย ผู้ชายอย่างเราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะบางครั้งเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนนะ ผู้หญิงที่รักลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันอุ้มเด็กคนนี้ตั้งแต่อยู่ในท้องเก้าเดือน ผู้หญิงคนหนึ่งที่มันท้องเนี่ย มันไม่ได้มาเดินเฉิดฉายเหมือนเรานะ อย่างผมยังเดินเฉิดฉายนู่นนี่นั่นแต่มีคนหนึ่งอ่ะจากน้ำหนักตัวสี่สิบห้าแม่งกลายเป็นหกสิบห้าเนี่ยมันเหนื่อยนะมึง มันจะนอนมันจะเข้าห้องน้ำมันจะเดินมันจะอะไรอ่ะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยมันซีเรียสนะมันเคยผอมมันเคยสวยวันหนึ่งแม่งท้องแล้วมันต้องอ้วนตัวมันต้องบวมอ่ะ งั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมผู้หญิง ถึงให้ความรักบางครั้งอาจจะมากกว่าผู้ชายอย่างเราด้วย นี่เป็นเรื่องที่สะท้อนแล้วกำลังจะบอกว่ามันเกิดขึ้นจริง มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเต้ยเชื่อพี่เดียเอา บิลใบเสร็จหัวใจของความเป็นพ่อจ่ายอย่าไปเอาทุกบิลหรอกเชื่อพี่เดียมันไม่มีทุกบิลความเป็นจริงความรักให้กับลูกเราไม่มีไม่มีบิลใบเสร็จเชื่อพี่ มันเป็นธุรกิจ มันจะกลายเป็นธุรกิจสวัสดีโอ้เชี่ยสองพันคน คนมาดูมหรสพกูสองพันคน กูว่าสองพันคนต้องมีคนที่มีหัวใจส้มโยนโยนมาเป็นเพื่อนกัน ยังไม่ติดตามเดียติดตามติดตามผู้ชายปากจัดๆคนหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่าแม่งมีความสุขเชื่อผมนะฉะนั้นคือเรื่องบิลใบเสร็จนะไม่ต้องมีหรอกเต้ยเชื่อพี่เดีย ทำตามที่พี่หนุ่มแนะนำ นะเป็นเดือนไม่มีหรืองานน้อยคุยกับขนมเลยขนมเดือนนี้พี่งานน้อยนะจากเจ็ดหมื่นเนี่ยพี่ขอสักห้าหมื่นได้ไหมสี่หมื่นได้ไหมมันคุยกันได้ แต่ผู้หญิงทุกคนที่เป็นแม่ บอกได้เลยว่าเขาจะต้องเสิร์ฟในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเขาอยู่แล้วเต้ยไม่ต้องซีเรียส จะไม่มีอะไรที่เต้ยจ่ายแล้วเด็กสองคนนี้จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีไม่มีทางพี่เชื่อ พี่เชื่อในแววตาที่พี่มองขนมอยู่ตลอดรายการ พี่เชื่อในคำพูดที่ขนมพูดเพราะขนมมันแมนมากนะ มันแมนผู้หญิงคนนี้แม่งแมนมากนะ มันไม่ต้องการอะไรตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ารายการโหนกระแสจนจบรายการขนมแค่ต้องการเรื่องลูกอย่างเดียวชัดเจน โคตรชัดเจนกูบอกเลย ชัดเจนมาก ฉะนั้นเด็กสองคนนี้ความโชคดีคือคุณได้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ที่มีคุณภาพมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมมั่นใจว่าขนมจะไม่มีวันทำให้ลูกลำบาก แน่นอน นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้กับขนมแน่นอน ผมเชื่อด้วยแววตาผมเชื่อด้วยคำพูดนะส่วนคนรอบข้างเนี่ยก็ต้องหยุด หยุดเลย นะผลกระทบที่มันเกิดขึ้นวันนี้แล้วทั้งสองคนเนี่ยต้องมาออกรายการไม่รู้มันจะเป็น digital footprint ให้กับเด็กสองคนนี้ตอนโตหรือเปล่าเพราะคนรอบข้าง คนรอบข้างเข้าใจ เอฟ ซี ของคนทั้งสองคนนี้ผมเข้าใจแต่คุณรู้ไหมมันกำลังจะมีผลกระทบไม่ใช่เฉพาะขนมกับครูเต้ย มันจะเป็นผลกระทบให้กับเด็กสองคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเลย ฉะนั้น ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งจะเข้าใจ แล้วก็หยุดพฤติกรรมในการที่จะด่าทอกัน นะแล้วสิ่งใดอ่ะ ผมก็เลยจะบอกครูเต้ยอย่างหนึ่งครูครูเต้ยไม่มีคำว่าห้าวินาที พี่หนุ่มถามว่าสี่ข้อที่ขนมขอครูเต้ยทำได้ไหมครูเต้ยรีบบอกเลยทำได้ แต่พอพี่หนุ่ม ค่อยๆเอามาทีละข้อครูเต้ยคิด ครูเต้ยบอกว่าไม่ไม่ตรงนี้มันคือฉะนั้นอยากให้ครูเต้ยมีสติวันนี้นิดนึงว่าอย่าเพิ่งเมาหมัด มีสติฟังพี่หนุ่มว่าสี่ข้อนี้ทำได้ไหมค่อยๆขยายไปทีละข้อและอธิบายอันนี้จะดีมาก พอไปบอกตัดบทว่าทำได้ครับแล้วพอเขาขยายว่าข้อหนึ่งเป็นแบบนี้ครูเต้ยแบบอ่าตรงนี้มันมันมันดูไม่ดีอ่ะ มันดูไม่ดีเลยนะมันจะดูแบบอ้าวเมื่อกี้บอกทำได้ทุกข้อนี่หว่า แล้วพอมาขยายทีละข้อทีละข้อทำไม ต้องมี ต้องมีแบบความคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ย เนี่ยมัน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 เสีย มันเสียตรงนี้แหละ คือแบบเหมือนรับปากแบบพล่อยๆอ่ะ กูอยากให้มันจบๆอ่ะ เข้าใจป่ะมันไม่ได้นะมึง นี่มันเป็นเรื่องของชีวิตของเด็กสองคนมันจบๆแบบผ่านๆไม่ได้นะ คุณอย่าลืมนะ คุณอาจ จะถูกตัดสินคุณอาจจะจบชีวิตของความเป็นเนื้อคู่กันคุณอาจจะจบความสัมพันธ์ของคำว่าผัวเมียแต่คำว่าพ่อกับแม่แม่งอยู่ตลอดชีวิตนะกูบอกก่อนนะ มึงยังเป็นพ่ออยู่นะเว้ยฉะนั้นกำลังจะบอกว่าการที่ไม่ได้ยุ่งกันมันเป็นเรื่องปกติเพราะต่างคนต่างมีทางเดินทุกคนสามารถเข้ามาในชีวิตใครก็ได้แต่ก็สามารถที่จะออกจากชีวิตใครก็ได้แต่พอมันมี โซ่ทองคล้องใจอ่ะ เฮ้ย จะแก่จะผ่านไปสิบปียี่สิบปีเต้ยก็ยังคงได้ชื่อว่าเป็นพ่อของเด็กสองคน ฉะนั้นต้องพิจารณาในคำพูดที่เราจะไปรับปาก พอเราไม่พิจารณาในคำพูดที่เราไปรับปากส่งๆเนี่ยแล้วเรามาพูดตอนหลังเนี่ย มันไม่สง่า มันไม่มันไม่สวยอ่ะ พอไปพูดเรื่องเงินก็เริ่มเริ่มเอาบิลมานู่นนี่นั่นทั้งที่ตอนแรกบอกว่าผมรับได้ทุกข้อครับมันไม่ใช่ไง แล้วคนนี่นะคอมเมนต์นี่นะผมดูนะในคอมเมนต์นะ แสนสามหมื่นกว่าคนนะในอ่า TikTok ของโหนกระแส แม่งพิมพ์คำว่างกเพียบเลย งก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 เต็มไปหมดเลย โหผมงงเลยว่ะสวัสดี สามพันสามร้อย คนนะครับที่เข้ามาสารแหน่เรื่องของครอบครัวนี้เขากูรู้เลยทุกคนเข้ามาฟังเพราะว่าสารแหน่เหมือนผมใช่ไหมผมก็สารแหน่นะเว้ยกูจะบอกให้เรื่องชาวบ้านคืองานของกูกูบอกเลย <laughs> เขาพูดอย่างนี้แล้วแม่ง <laughs> ผมไม่อยากเป็นแบบนี้แต่คุณก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับนะอ๋ออยากฟังใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าเกิดผมพูดไปแล้วผมมีช่วงที่ผมร้องไห้ผมขอโทษนะเพราะว่าในรายการมันมีช่วงเบรกร้องไห้เยอะจนครูรู้สึกว่าครูติดครูกลายเป็นลิซึมเข้าไปแล้วเหมือนเป็นลิซึมอ่ะ เห็นเขาร้องอยากดูด้วยอยากร้องด้วยอะไรเงี้ย ใครยังไม่ติดตามเดียช่วยฝากติดตามด้วยนะมึงเชื่อกูเหอะผู้ชายคนนี้มันมากปากหมาปากจัดปากแซบฉันเองแล้วก็ไปติดตามที่นิชาพาเพลินด้วยนะเป็นช่องหลักแล้วก็ท่านเดียต้องลุยหนึ่งหกแปดไอ้นี่เป็นช่องสำรองนะ ช่องหลักผมเนี่ยมีคนดูห้าร้อยช่องสำรองนะคนดู สามพันสี่ร้อย เอาสิมึงเอาสิมึง กูจะดีใจดีไหมเนี่ยโอ้ยชีวิตนะ ฉะนั้นวันนี้ถ้ามันอยู่ในรายการแล้วมันมีการรับผิดชอบด้วยคำพูดแล้วมีสิ่งเดียวคือ ยังไงก็ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด <coughs> ผมเชื่อว่าเต้ยอ่ะอาจจะโทรหาลูกไม่ได้ทุกวันหรอก เข้าใจ แต่ผมว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดพ่อสามวันก็ยังดี นะแต่ไม่ต้องคุยสิบนาทีนะคุยสัพเพเหระกับเขา นะ มีเวลาว่างผมเชื่อว่าวันนี้พอมันเคลียร์จบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอากงอาม่าหรืออ่าตัวขนมเองเนี่ยเขาโอเพนให้คุณพาลูกไปเที่ยวไปอะไรอยู่แล้วนะอันนี้ผมเชื่อนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวบริบทมันแค่ไม่เข้าใจกัน ตัวบริบทมันแค่รู้สึกว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็เลยมองหน้ากันไม่ติด เหมือนวันหนึ่งอ่ะเราทำอะไรผิดต่อใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณห้ามให้พ่อแม่เขาเกลียดคุณไม่ได้นะ เพราะมันคือลูกเขาไง เข้าใจป่ะ ลูกเขาเจ็บพี่ว่าพ่อแม่ไม่เจ็บเหรอ ผมถามแค่นี้ ลูกเขาเจ็บ แล้วพ่อแม่เขาจะไม่เจ็บมันเป็นไปได้เหรอวะมันเป็นไปไม่ได้นะเว้ย เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคือ ผมเชื่อว่า สิ่งที่อากงพูดตอนแรกคือเขาก็ไม่ได้ยินดี ในการที่อยากจะให้ลูกเขาอะ มาคบกับผู้ชายคนนี้เพราะอย่างแรกลูกเขายังเรียนไม่จบ และอย่างสองคือผมว่าเขาอยากจะให้ลูกเขาอะได้แบบทำงานทำนู่นทำนี่ให้มันโอเคมากกว่านี้เพราะเขาดูว่าลูกเขายังเล็กอยู่แต่ผู้ใหญ่นะพ่อแม่เรานี่นะผมสี่สิบเก้าแล้ว ผมสี่สิบเก้านะพ่อผมยังคิดว่าผมเป็นเด็กอยู่เลยจริงๆ เราไม่เคยโตในสายตาพ่อแม่นะเว้ยกูบอกไว้ก่อนเลย มึงอย่าไปคิดว่ามึงโตแล้วมึงเก่งมึงหาเงินได้มึงเลี้ยงดูนู่นดีได้พ่อแม่ไม่คิดแบบนั้นนะ พ่อแม่คิด เหมือนเราจะเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลานี่เรื่องจริง ผมมาเป็น I love TikTok ขอบคุณมากครับนะ เข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์มหรสพนี้ดูฟรีไม่ได้ต้องแลกกับการเคาะหน้าจอและการแชร์ไลค์นะจ๊ะต้องบอกก่อนนะ ฉะนั้นก็ดูเป็นบทเรียนนะอีกหนึ่งบทเรียนหนึ่งบริบทของชีวิตครอบครัวมันไม่มีอะไรที่มันสวยหรูแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เลวร้ายเข้าใจไหมครับวันนี้เป็นวันที่เขาเข้ามาเคลียร์ใจกันแล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กสองคนนี้มีคุณภาพขึ้น นะ ถ้าแม่มีคุณภาพแบบนี้มั่นใจว่าเด็กสองคนนี้มีคุณภาพเติบโตมาเป็นคนดีในสังคมแน่ นะ เนี่ยสองวันเนี้ยทั้งน้องขนมกับน้องส้มเนี่ย นะเป็นตัวอย่างที่ดีมากอยากให้ตัวอย่างเนี้ย ได้ดูนะครับคนเดียวที่ผมอยากให้ดูคือแม่แตงโม ถ้าแม่แตงโมได้เห็น โหนกระแสสองวันนี้นะ กูว่าเดี๋ยวคุณแม่จะต้องอุทธรณ์ แม่ต้องอุทธรณ์คดีแตงโม เพราะความรักของแม่มันเริ่มเข้ามาเริ่มซึมซับแล้วไง ไม่รู้ได้ดูหรือเปล่าหรือจะร้องวีซิงก็ไม่รู้นะอาจจะร้องวีซิงอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ นะ ผมว่าพยายามเข้าใจแกนะ เกินเยียวยาเกินเยียวยา เกินเยียวยา แม่แตงโมเกินเยียวยา นะเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้อะอยู่ดีก็เป็นนะปกติไม่เป็นนะ อยู่ดีก็อยากจะร้องไห้เฉยเลย นะ เหมือนในรายการเลย ไอ้เหี้ยเอะอะร้องไห้กูงงมากเลยผมว่าถ้าเป็นไอ้ทนายโนบินั่งอยู่ข้างๆมันคงงงนะ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยร้องจังเลยมันคงคิดในใจเหมือนกันนะ เป็นไหมวันนี้ใครดูโหนกระแสอะ พี่ว่ามันมันมันร้องไห้เพื่ออะไรวะ อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ละ เขาร้องไห้เพื่ออะไรวะเออมึงบอกกูทีกูกูไม่ไม่ได้มีความสามารถหรือมีความรู้ในการตัดสินใจได้เลยว่ามันร้องไห้เพื่อ เพื่ออะไรไอ้ขนมมันร้องไห้เพราะมันรู้สึกมันเจ็บแต่แต่ครูเต้ยร้องไห้เพื่ออะไรวะ อันนี้ไม่คือคำถามกูนะ การละคร คือร้องไห้เครียดกลัวไม่มีงานหรือเขาแคนเซิลงานอย่างนี้เปล่าวะ อ๋อเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมองว่าลูกเขาเขาไปรู้สึกว่ากับลูกคนเล็กแล้วเดี๋ยวจะไม่ดีอ๋อ แต่มันร้องพร่ำเพรื่อไปว่ะ มึงชั่วโมงหนึ่งมึงจะร้องสามครั้งไม่ได้นะ พอมึงร้องอ่ะกูคิดถึงเพื่อนแตงโมเลยนะ ร้องไห้แบบหนึ่งวินาทีแล้วกลับมาคุยแบบปกติเนี่ยมันเหมือนเพื่อนแตงโมนะมึงเพื่อนแตงโมที่เขาเอาไว้ใส่น้ำแข็งอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะ กูจับทางไม่ถูกเหมือนกัน กูกำลังฟังดูดีอ้าวเชี่ยร้องไห้อีกแล้ว มันมันนึกถึงเรื่องอะไรอยู่วะ มันเจ็บปวดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราไม่ได้อยู่กับลูกเราอ่ะเดือนนึงอ่ะมึงอยู่กับลูกสามวันสี่วันมันเจ็บปวดขนาดนั้นเหรอวะกูว่าไอ้คนที่เจ็บปวดคือคนที่เลี้ยงมากกว่าไอ้คนที่เลี้ยงเนี่ยเจ็บปวดกูว่า จริงๆ กูใส่อารมณ์เยอะไปปะวะ ใส่อารมณ์เยอะไปปะ เหมือนกูใส่อารมณ์เยอะไปอ่ะ เหมือนกูแบบไปอยู่ข้างๆบ้านเขาเนี่ยถ้ากูเป็นคนอยู่ข้างบ้าน น้องขนมเนี่ยกูมั่นใจเลย กูก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในดองอูนะ <laughs> จริงๆอ่ะที่พี่หนุ่มเขาไม่ให้อาม่ามาพูดอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะพี่ มันกำลังจะจบดีอยู่แล้วไม่อยาก เอาคนมาพูดเพิ่มเพิ่มแบบเพิ่มปัญหาต้องบอกแบบนี้ ซึ่งถูกต้องแล้ว พี่เลี้ยงน่ารัก เฉยๆอ่ะ เขาชื่ออะไรนะพี่เลี้ยงอ่ะเขาชื่ออะไรนะไอ้น้องผู้หญิงตอนจบอ่ะ ชื่ออะไรนะ อาเบนอ๋อชื่อเบนเหรอเบนหรือเบน เบนใช่ไหมน้องเบนใช่ไหมอ้าวอ้าวมันเบนกับเบนเว้ยชื่อเบนหรือเบนเอาไว้มันมันมันสองทางแล้วว่ะชื่อเบนใช่ไหมคะ เบนใช่ไหมเบนใช่ไหม เขาอาจจะเลี้ยงเด็กเก่งนะแต่หน้าตาอย่างเขานะถ้าถามผมนะ ผมเฉยๆนะ นะถ้าเกิดไปดูในบ้านแดงแล้วเบนเห็นพี่เดียพูดแบบนี้พี่ก็จะบอกว่าหน้าตาหนูอะพี่เฉยๆ หนูอาจจะเลี้ยงเด็กเก่งนะแต่พี่ว่าหนูไม่มีความสามารถในการที่จะมาจีบพี่เดียได้อะ ถ้าหนูฟังพี่เดียพูดแล้ว ก็ทักพี่เดียมาแล้วกันพี่จะดูซิว่าหนูจะจีบพี่ติดหรือเปล่า แต่ดูจากหน้าตาหนูแล้วมันจืดๆนะหนูคงทำ ทำไม่ได้หรอกนะเชื่อพี่นะ ไงละมึง เป็นไงงงสิมึงกูต้องเล่นมุกนี้แหละ เขามีคนคุยแล้วสารแหน่รู้เลยสารแหน่รู้แล้วเขามีคนคุยแล้ว แหม ไม่เห็นเขาพูดเลย เขาไม่ได้พูดในรายการแปลว่าเขาโสด ไม่ต้องมาสารแหน่รู้เลยว่าเขามีคนคุย กากุยกะกากุยกะ เบนเขามีแฟนแล้วค่ะเนี่ยสารแหน่อีกคนแล้วไง เขาไม่ได้พูดในรายการเออถ้าเกิดเขาพูดไปเออไม่ต้องมายุ่งกับหนูแล้วค่ะหนูมีผัวแล้วเออเออกูหยุดกูจบกูไม่ยุ่งของใครคนมีเจ้าของกูไม่ยุ่งกูเข้าใจเขาไม่ได้พูดเขาพูดถึงว่าเขาขายของเขาขายอะไรครีมกันแดดครีมทาหน้า แหมทำเป็นรู้ว่าเบนเขามีแฟนแล้ว มีแฟนกูก็แช่งเดี๋ยวกูจุดธูปเก้าดอกขอให้เลิกกัน ดูดูกูชั่วไหวนะกูจะบอกให้นะกูจุดธูปเก้าดอกนะ <laughs> เป็นแฟนแล้วเหรอ อืมไม่มีแฟนจริงเหรอ มา อย่าร้องอย่าร้อง กูละชอบจริงเลย กูชอบมากเลย แต่ละคนนี่กูว่ากูอะสารแหน่นะมีคนสารแหน่มากกว่ากูว่ารู้ว่าไอ้เบนซ์มีแฟนแล้วนะแม่ นี่ขนาดเฉยๆนะนิดนึงมันเป็นเรื่องปกติเฮ้ยทำอะไรก็ได้เวลาเราเป็นคนโสดเราทำอะไรก็ได้นะเว้ยแต่เราเป็นคนโสดที่มีคุณธรรมเราจะไม่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วเข้าใจป่ะ